พระเอกซุปตาร์โดนลิซ่าตกแบบต้านไม่อยู่ วอนช่วยสอนพรีออเดอร์อัลบั้ม เชื่อว่าบลิงทั่วโลกต่างตื่นเต้นกันสุดๆ เฝ้านับถอยหลังอีกเพียงไม่กี่วันกับโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของไอดอลสาวทรงอิทธิพล ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลลิสามโนบาลจะมาเฉิดฉายสู่สายตาชาวโลก เรียกได้ว่าโซโล่เดี่ยวของเธอได้รับ feedback ถล่มทลายสุดๆ ทั้งหุ้นของ YG พุ่งขึ้นแตะจุดสูงสุดในรอบ 8 ปี อีกทั้งยังสร้างสถิติการสั่งจองยอดอัลบั้มที่ตอนนี้ทะลุล้านไปแล้วเรียบร้อย ล่าสุดสร้างความฮือฮากันเลยทีเดียวเมื่อพระเอกซุปตาร์เจมส์จิรายุก็โดนสาวลิซ่าตกจังๆ จนถอนตัวไม่ขึ้น ตอนนี้กลายเป็นบลิงไปเรียบร้อยแล้ว และแน่นอนว่าศิลปินที่เราชื่นชอบกำลังจะมีผลงานหนุ่มเจมส์ก็อยากจะได้อัลบั้มกับเขาบ้าง แต่ก็ทำไม่เป็น งานนี้ถึงขั้นทักไปหาเพื่อนเพื่อขอความช่วยเหลือ โดยจากแชทมีการแซวกันไปมาว่าพอสอในแชทนี้น่าจะมีความหมายว่าเพื่อนสว่าง ช่วยด้วยน้องเก่งขนาดนี้ต้านยังไงไหวก่อนสภาพ หนุ่มเจมส์ก็เขียนข้อความต่อด้วยว่า สภาพพรียังไม่เป็นเลยมือใหม่พร้อมอีโมจิรูปการ์ตูนปิดหน้าเขิน